วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่กำลังใช้อยู่มาแนะนำนะครับนั่นก็คือแว่น Ophtus นั่นเอง ใส่สบายเพราะขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลกทำจากวัสดุที่มีความทนทานสูง ใส่เล่นเกมแล้วจะทำให้คุณสบายตา แถมยังช่วยถนอมสายตาอีกด้วย สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description และถ้าใส่โค้ด LCT ลงไปอีกเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ เอโยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแลนเซลอตนะฮะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็นคลิปของ Apex Legends News อีกแล้วนะครับ ก็สำหรับข่าวสารของ Apex Legends News ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของภาพหลุดดาบหรือว่า Heirloom ของคริปโตภาพแรกนะครับ แล้วก็รวมถึงการแก้ไขบั๊กของรั้ว Wattson ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ฮะ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่า Let's go เรามาเริ่มต้นกันที่ภาพหลุดของ Heirloom Crypto กันเลยดีกว่านะครับผมในเว็บไซต์ Reddit นะครับผมมี user ที่มีชื่อว่า Mikey Mike 18นะครับเขาก็ได้โพสต์ในกลุ่ม community ของ Apex Legends ใน Reddit นะครับพร้อมกับภาพดาบจิกโดที่น่าจะเป็น Heirloom ของ Crypto นะครับแล้วก็เขียนบอกไว้ว่าหลุด Heirloom Crypto ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่า user ที่มีชื่อว่า Mikey Mike 18เนี่ยเขาเป็นใครไม่รู้นะครับ และเขาเนี่ยเอาภาพโมเดล Heirloom ของคริปโตมาจากไหน หรือว่าเขาจะ make มันขึ้นมาเอง เราก็ไม่อาจรู้ได้ใช่ไหมล่ะฮะ แต่ที่แน่ๆ ภาพโมเดล Heirloom ของคริปโตอันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นไปตามข่าวหลุดก่อนๆแบบตรงเป๊ะๆเลยนะครับ นั่นก็คือมันคือดาบที่มีชื่อว่าจิกโดเป็นดาบของประเทศเกาหลีนะครับ ซึ่งรูปลักษณ์ของเจ้าโมเดลดาบจิกโดของคริปโตอันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าสวยงามเลยทีเดียวนะ แถมยังมีปอกดาบอีกด้วยนะครับ ซึ่งความน่าเชื่อถือของภาพหลุด Heirloom Crypto อันนี้นะครับ ผมก็ให้เพียงแค่ 50% เท่านั้นนะครับ เพราะว่าแหล่งที่มาที่ไปเนี่ยเราไม่รู้นะครับว่าเอ้ยมันมาจากไหนนะครับ แต่ทางกลับกันเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้อยู่นะครับว่าภาพคริปโต Heirloom อันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นของจริงก็ได้นะ ซึ่งภาพหลุดของ Heirloom Crypto อันนี้นะครับก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเก็บเอาไปพิจารณากันดูนะครับว่าเฮ้ยมันมีโอกาสที่ Heirloom ของคริปโตเนี่ยจะเป็นในลักษณะแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับ ก็จบกันไปสำหรับภาพหลุดของ Heirloom Crypto นะฮะ คราวนี้เรามาดูการแก้ไขบั๊กของรั้ว Wattson กันบ้างดีกว่า จากคลิป Apex New คลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ได้นำเสนอเกี่ยวกับการ nerf ของ Wattson นะครับ ที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจและไม่ได้มีบอกไว้ใน Patch Note นะครับ ซึ่งนั่นก็คือ skill รั้วของ Wattson นะครับ เวลาศัตรูเดินผ่านเนี่ย ปกติมันจะติด stun เหมือนกับ Arc Star แป๊บหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมเวลาศัตรูเดินผ่านรั้ว Wattson เนี่ยมันไม่ติด stun ครับ คือสามารถเดินผ่านแล้วก็ slow เพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นนะฮะ และด้วยเหตุนี้เนี่ยมันก็ทำให้เหมือนกับว่า Wattson เนี่ยโดน nerf ไปแบบงงๆนั่นเองครับ ซึ่ง main Wattson หลายๆคนเนี่ยก็ต้องถึงกับงงนะครับว่าเฮ้ยอะไรวะ นี่คุณไม่ buff ให้ Wattson และยังจะมา nerf โดยที่ไม่บอกพวกเราอีกอย่างนั้นเหรอ ซึ่งภายหลังนะครับทางทีมผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นบั๊กนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเกิดขึ้นหรอกนะครับเขาก็จะหาทางแก้ไข ในเร็วๆนี้ให้นั่นเองฮะ แล้วก็ล่าสุดนะครับ Ryan K. Rigney หรือว่าหนึ่งในทีมผู้พัฒนาของเกม Apex Legends ก็ได้ออกมาทวีตบอกว่า พวกเรากำลังพยายามที่จะแก้ไขบั๊กของรั้ว Wattson ให้อยู่นะครับ ซึ่งก็น่าจะออก patch มาแก้ให้ประมาณอาทิตย์หน้า ซึ่งผมรู้ว่าบั๊กอันเนี้ยมันแย่มากๆเลย แล้วก็ใส่อีโมร้องไห้ไปทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งจากทวีตอันนี้นะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยรู้ได้ว่าบั๊กรั้วของ Wattson อันนี้นะครับ น่าจะถูกแก้ไขภายใน patch ที่จะเกิดขึ้นในอาทิตย์หน้านั่นเองนะครับ ซึ่ง main Wattson เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียใจแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่บั๊กเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่เขาเนี่ยตั้งใจให้มันเกิดขึ้นนะฮะ ยังไงก็ดีใจกับ main Wattson ด้วยนะครับ และนี่ก็คือข่าวสารเกี่ยวกับเกม Apex Legends ภายในวันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับภาพหลุดของ Heirloom Crypto นะครับ แล้วก็รวมถึงการแก้ไขบั๊กของรั้ว Wattson นะครับ ซึ่งก็แก้ไขภายในอาทิตย์หน้านะฮะ ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับข่าวสารของเกม Apex Legends ภายในคลิปนี้กันบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เจอกันเมื่อเราเจอกันสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, 'cause I'm not a doctor. But why is you lying?